สิบหกธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซื้ออีหยังก็ได้ ขอให้มี สี่ นะครับ อาจารย์มาร์คสี่พี่น้อง สี่เจ็ด สี่หก เจ็ดหก สี่สอง และกะ สี่ห้า สามที่นั่ง สี่เจ็ดหก สี่เจ็ดสอง สามที่นั่งสี่เจ็ดหกสี่เจ็ดสองมากคัก สี่เจ็ดกับสี่ห้า แต่เอาแบบ แต่แต่เอาแบบเอาแบบใจเดียว ใจเดียวบ่นอกใจไผเอาแบบง่ายๆวัดใจ สี่เจ็ดตัวเดียวหาเงินกลับบ้านปีใหม่พี่น้องจัดไป สี่เจ็ด เจ็ดสี่ตัวเดียวหาเงินกลับบ้านปีใหม่ ให้ตัวเดียวนี่ละสี่เจ็ดพี่น้อง